สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ Health Review
กลับมาพบกับพวกเราสาวสวยสุดแซ่บทั้งสองคนอีกแล้วนะคะ ยูค่ะ
ส้มค่ะ พบกับเราสองคนแบบนี้แน่นอนว่าต้องมาพร้อมกับความรู้สุขภาพดีด้วย ว่าแต่ฝนตกบ่อยแบบนี้ เหมือนหนูจะไม่สบาย
เอ้ย ก็แน่นอนแหละส้มหน้าฝนแบบนี้อากาศทั้งเย็นทั้งชื้น เพราะฉะนั้นจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษนะส้ม คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษเช่นกันนะคะ เพราะนอกจากจะไม่สบายได้ง่าย ๆ แล้ว ยังอาจจะมีปัญหาในเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมค่ะ คุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ยาที่ต้องมีติดบ้านช่วงหน้าฝน อย.เขาแนะนำมาค่ะ กลุ่มแรกสำหรับโรคระบบทางเดินหายใจค่ะ เป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนไอจามจัดไปค่ะ ยาพาราเซตามอล ทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือเมื่อมีอาการแต่ไม่เกินวันละ แปด เม็ดนะคะ แต่ถ้าทานไป สอง วันแล้วอาการไม่ดีขึ้นเนี่ย แนะนำว่าไปหาคุณหมอตรวจให้แน่นอนดีกว่าค่ะ เพราะว่าอากาศฝนตกๆแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นไข้เลือดออกได้นะคะ ส่วนถ้าใครมีโรคตับ โรคไตอยู่ก็ปรึกษาคุณหมอหรือคุณเภสัชกรก่อนใช้ยานะคะ
อีกชนิดคือยาแก้แพ้ลดน้ำมูกสำหรับผู้ที่เป็นหวัดมีน้ำมูกหรือแพ้อากาศค่ะ แต่ยากลุ่มนี้มักจะมีผลข้างเคียงทำให้ง่วงนะคะ ดังนั้นถ้าต้องทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือต้องขับรถก็ไม่ควรทานค่ะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้
กลุ่มที่สอง ผงเกลือแร่หรือที่เรียกว่า โอ อาร์ เอส อันนี้ไว้สำหรับท้องเสียหรือมีอาการอาเจียนนะคะ จะช่วยทดแทนน้ำและเกลือแร่ที่ร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียไปได้ค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ ผสมผงเกลือแร่กับน้ำสะอาดตามปริมาณที่แนะนำข้างซองนะคะ แล้วค่อยๆจิบแทนน้ำไปเรื่อยๆ ควรใส่ไว้ในภาชนะที่ปิดสนิทค่ะ ข้อสำคัญไม่ควรเก็บไว้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นอกจากผงเกลือแร่แล้วนะคะ ยังมียาถ่านคาร์บอน ซึ่งมีสรรพคุณในการดูดซับสารพิษ ช่วยบรรเทาอาการท้องเสียได้ แต่ว่ายาตัวนี้จะไม่ได้ช่วยฆ่าเชื้อโรคที่ทำให้ท้องเสีย หรือว่าช่วยให้หยุดถ่ายนะคะ และมีข้อสำคัญค่ะ ถ้าต้องทานยาชนิดอื่นด้วย ต้องทานห่างจากยาถ่านคาร์บอน สอง ชั่วโมงค่ะ เพราะผงถ่านอาจจะไปดูดซับและรบกวนการออกฤทธิ์ของยาตัวอื่นได้ค่ะ
และยากลุ่มสุดท้ายที่ควรจะหาติดบ้านไว้นะคะสำหรับบรรเทาอาการบวมคันเมื่อถูกแมลงสัตว์เนี่ยกัดต่อยก็เช่นคาลาไมน์โลชั่นค่ะ ใช้ทาบริเวณที่ผื่นคันผื่นแพ้จากแมลงสัตว์กัดต่อย ก่อนใช้เนี่ยก็เขย่าขวดให้ตัวยาเข้ากันก่อน เวลาทาเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงบริเวณใกล้ดวงตานะคะ อีกตัวคือยาหม่องค่ะ เชื่อว่ามีกันทุกบ้านเลยนะคะ ใช้ทาบรรเทาอาการบวมจากแมลงสัตว์กัดต่อยเช่นกัน นี่ก็ work เหมือนกันค่ะ
แต่ถ้าทาคาลาไมน์หรือยาหม่องแล้วไม่ดีขึ้น ก็สามารถทานยาแก้แพ้ หรือยาพาราเซตามอล เพื่อช่วยบรรเทาอาการแพ้หรือปวดจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้เช่นกันค่ะ
อีกอย่างต้องขอย้ำเลยนะพี่ยู เก็บยาให้พ้นมือเด็กนะคะ และอย่าลืมอ่านฉลากก่อนใช้ยาทุกครั้งค่ะ อันไหนกิน อันไหนทาดูให้ละเอียดนะคะ และถ้าใช้ยาไปแล้ว สอง วัน อาการยังไม่ดีขึ้น หรือแย่ลงก็ให้ไปพบคุณหมอเพื่อรักษาดีกว่าค่ะ
ด้วยความรักและความห่วงใยจากพวกเราทั้งสองคนค่ะ
วันนี้ขอลาไปเตรียมยารับหน้าฝนก่อนนะคะ แล้วพบกับเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ใหม่ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นกดติดตามไว้ รับรองไม่พลาดเรื่องเด็ดๆแน่นอน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ไปส้ม เนี่ยรู้ไหมว่าพี่อะหาคาลาไมน์ไม่เจอใช้คาลาไมน์เยอะไปหรือเปล่า
ไม่ได้กับพ่อค่ะพ่อ
คันอะไรตรงไหน
ชิวพี่โยเฮ้ย